มาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับประมาณห้าทุ่มนะฮะตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ถึงขั้นแทงกันตายในป้อมยามแห่งหนึ่งที่หน้าบริษัทสุรากระทิงแดงหนึ่งเก้าแปดแปดจำกัดอยู่ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าในป้อมยามมีผู้เสียชีวิตเป็นชายนะครับสวมชุดรปภ.อยู่ ก็นอนหงายมีเลือดไหลออกมาจากทางหน้าอกด้านซ้าย มีรอยบาดแผลความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตร จากการถูกของมีคมแทงใต้ราวนมซ้ายตัดขั้วหัวใจหนึ่งแผลนะฮะ ผู้ตายชื่อว่านายชาติชายวันสุขอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุจากการสอบสวนทำให้รู้ว่าชื่อนายสักกรินรุ่นรอด อายุก็ประมาณห้าสิบกว่าๆนะครับเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันหลังก่อเหตุหลบหนีไปไปกับเพื่อนรปภ.อีกคนหนึ่งชื่อว่านายไพโรจน์โพสาวัง ตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยนั่งดื่มสุราอยู่ด้วยกันนะแต่ว่านายไพโรจน์เนี่ยพยานบอกว่าไม่ได้ลงมือก่อเหตุ
ค่ะ
แต่ว่าไปด้วยกันนะในป้อมยามก็มีเหล้าขาวขวดเล็กหนึ่งขวดมีมีดปลายแหลมแบบมีดปลอกผลไม้หนึ่งเล่มเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ นายคำเบ้าชินภาพรปภ.ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าเมื่อคืนนี้ตัวเองมารับหน้าที่เข้าเวรต่อจากนายไพโรจน์ ตอนที่มาถึงก็เห็นนายชาติชายผู้ตายกับนายสักกรินคนก่อเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่กันอยู่แล้วในป้อมยาม แล้วนายไพโรจน์เพื่อนอีกคนออกเวรก็เข้าไปดื่มด้วย ส่วนตัวเองเนี่ยมาเข้าเวรต่อก็เลยอยู่นอกป้อมอ่าก็เลยไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำหน้าที่เปิดปิดประตูเหล็กกั้นทางเข้าออก สักพักหนึ่งก็เห็นนายชาติชายกับนายสักกรินเหมือนกับมีการล็อกคอกันตอนนั้นก็นึกว่าทั้งสองคนกำลังยื้อเหมือนกับไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมเลิก ปรากฏว่าไปไปมามาผ่านไป ชั่วครู่เดียวนะครับนายสักกรินผู้ก่อเหตุ ก็ มาบอกกับตนว่าให้ไปตามหัวหน้ารปภ.มาพานายชาติชายส่งโรงพยาบาลหน่อยเพราะว่าถูกแทงแต่ว่าแผลเนี่ยไม่เยอะหรอกนิดเดียวไม่ถึงตายหรอกอ่าส่วนนายสักกรินกับนายไพโรจน์ก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปเลย ส่วนตัวเองก็เข้าไปดูนายชาติชายที่นอนหงายอยู่ในป้อมยามที่ถูกแทงอยู่ตอนนั้นอาการก็หายใจรวยรินก็รีบไปตามหัวหน้ารปภ.ให้มาดูแล้วแจ้งตำรวจมาตรวจสอบประสานกู้ชีพมาแต่ปรากฏว่า ไม่ทันฮะเพราะว่านายชาติชายก็เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเมื่อเย็นที่ผ่านมาพันตำรวจเอกธงชัยเนตรสุขาวัฒน์ ผู้กำกับการสภ.สืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวนายศักรินทร์รุ่นรอดผู้ก่อเหตุ ที่อบต.ลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม หลังจากได้รับการประสานจากญาติผู้ก่อเหตุให้มารับตัวนะฮะ นายศักรินทร์ผู้ต้องหาก็เนี่ยแหละครับ ให้การว่าตัวเองทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่เดียวกับผู้ตาย รู้จักกันมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนเมื่อคืนนี้นั่งกินเหล้าขาวกันสองคนหมดไปสามขวดเล็ก แล้วก็มีปากเสียงกันเรื่องงาน ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายปกติแล้วนิสัยส่วนตัวคือไม่ยอมใครหากพูดอะไรขัดคอจะอารมณ์เสียถึงขั้นทำร้ายร่างกายคนอื่น ซึ่งวันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขาถึงตายแต่ว่าถูกทำร้ายก่อนอพอจะถูกทำร้ายก็หยิบมีดที่อยู่ในป้อมยามมาแทงใส่เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นเอง
อืม
ตำรวจก็แจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับก็ดำเนินคดีไปอ่า ก็ เริ่มต้นจากกินเหล้าอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อ่ะ